ครับพบกับต้นและนิกและร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับการอัปเดตของสวยๆกันอีกเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องก่อนรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับวันนี้มีงานน่ารักแล้วก็งานดีๆถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่าตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 5.82 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 1 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับจะเป็นเพชรเกสร 5 เม็ดรวม 70 ตังค์เพชรตกเม็ดละ 20 ตังค์ 15 ตังค์แล้วก็ 10 ตังค์ตัวเพชรยอดขาวแล้วก็เล่นไฟมากๆเลยนะครับข้างในก็สะอาดมากๆเลยมีตำหนิน้อยนะฮะส่วนตัวเพชรกุหลาบที่ประดับจำนวน 22 เม็ดรวม 30 ตังค์ก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกันขนาดของแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 48.5 ราคาขาย 27,500 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรแถววงนี้นะครับได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีแบบนี้มาในราคาที่ถูกแล้วก็น่าซื้อน่ามีไว้ใช้มากๆตัวเรือนนะฮะเขาจะยกช่อนะครับตรงแถวกลางเนี่ยเพื่อเพิ่มความเด่นให้กับเพชรเม็ดกลางนะครับให้มีความโดดเด่นแล้วก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นขนาดของแหวน 48.5 เนี่ยถือว่าเป็นขนาดเล็กแต่สามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้หลายขนาดนะครับเพราะว่าตัวแหวนเนี่ยก้านของเขาเป็นอิสระจะไม่มี ผลต่อตัวเรือนด้านบนงานดีเพชรดีนะครับพี่ๆดูน้ำแล้วก็ประกายของเพชรแบบนี้สิครับน่ามีไว้ใช้จริงๆ CF นะครับ จี้ไม้กางเขนประดับทับทิมและไพลินนะครับชิ้นนี้เป็นงานเก่าตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 1.57 กรัมประดับด้วยทับทิมและก็ไพลินหน้ากว้างของจี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.2 คูณ 3.2 เซนติเมตรราคาขายเพียง 3,990 บาทเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานน่ารักชิ้นนี้นะครับนอกจากพี่ๆที่ นับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้วนะครับพี่ๆที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็สามารถที่จะหยิบมานะครับใช้เป็นเครื่องประดับน่ารักน่ารักมีความเก๋นะครับในตัวชิ้นงานเขาจะทำเป็นรูปไม้กางเขนแล้วก็ประดับด้วยทับทิมกับไพลิน ชิ้นส่วนอยู่ในสภาพที่ดีราคาน่ารักเหลือเกินครับใช้เองหรือว่าจะซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคนที่พี่ๆรักในช่วงปีใหม่ก็ได้ CF ได้เลยครับ จี้พดด้วงเกาะพิงโกนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นพิงโกแล้วก็นำมาเกาะกับเงินพดด้วง น้ำหนักรวมทั้งชิ้น 11.48 กรัม หน้ากว้างของจี้ 1.6 คูณ 1.9 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 7,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานน่ารัก พี่ๆดูสิครับ เขาจะนำเงินพดด้วงเนี่ยมาหุ้มห่อด้วยตัวพิงโกนะครับ เล่นลวดลายเก๋ แล้วก็เป็นงานที่ใช้งานได้จริง ขนาดกำลังสวยเลย นอกจากนะฮะเราจะใส่เพื่อความสวยงามแล้ว เรายังใส่เอาเคล็ดด้วยนะฮะสำหรับเงินพดด้วงเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าพกนะครับติดตัวไว้ตลอดเวลาจะช่วยเรียกทรัพย์ดึงดูดนะครับ เงินทองให้เข้ามาสู่ตัวเราทำให้เรามีใช้จ่ายเนี่ยอย่างไม่ขาดมือ เห็นไหมฮะ ความหมายดีมาในรูปแบบของเครื่องประดับดีๆ ที่สำคัญราคาเบาๆแบบนี้ กด CF กันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนเขียวส่องแถวประดับเรือนเพชรตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.20 กรัม ประดับด้วยเขียวส่องรวมนะฮะ 1.50 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 30 เม็ด รวม 48 ตังขนาดแหวน 50 ราคาขายเพียง 18,500 บาท เป็นงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์แบบเรียบโก้ ใส่ติดนิ้วนะครับ ใส่ใช้งานได้บ่อยๆ ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อยดีมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรแถวแบบนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาได้อย่าง เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์ใช้เขียวส่องสีเขียวเข้มมาประดับแล้วก็ตัดขับกับเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบดีไซน์แบบนี้ ซื้อแล้วถือว่าคุ้มฮะ เพราะว่าซื้อแล้วนะครับพี่ๆใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับแหวนเขียวส่องวงนี้ ราคาดีจริงๆ ขนาดนะครับ นอกจากราคาที่ดีแล้วเนี่ย งานของเขาก็ยังไม่เล็กจิ๋ว พี่ๆลองดูนะฮะ เทียบขนาดกับหน้านิ้วต้น เห็นชัดอยู่เลยนะฮะ มองระยะไกลเราก็ยังเห็นว่า เม็ดเขียวส่องเนี่ย สีของเขาจะเป็นสีเข้มตัดกับสีของเพชร สวยน่ามองเหลือเกิน CF ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวเรือนทองคำขาวเกลี้ยงพ่นทรายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ใช้เทคนิคการพ่นทรายน้ำหนักรวมอยู่ที่ 14.92 กรัม ประดับด้วยเพชร 3 เม็ด รวม 45 ตังค์ เพชรตกเม็ดละ 15 ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ขนาดของแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ราคาขายเพียง 16,500 บาท เป็นงานจิวเวลรี่ชั้นดีเลย ดีไซน์สวยเก๋นะครับ ดูไม่สูงวัย พี่ๆผู้ชายนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เลย ขนาดของแหวน 64 เนี่ย แต่เวลาเราใส่เนี่ย เรา ไม่จำเป็นต้องนิ้วขนาด 64 เราก็ใส่ได้นะครับ อย่างนิ้วต้นเนี่ย นิ้วต้นขนาด 57 ที่ต้นใส่ เดี๋ยวต้นจะใส่ให้พี่ๆดูว่าต้นใส่แหวนวงนี้ได้ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยก็คือ ทรงของแหวนเนี่ยเขาจะเป็นแบบค่อนข้างจะเวลาใส่เข้าไปแล้วเขาจะรัดนิ้วนะครับ จับพอดีนิ้วเหมือนดูดนิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นคิดว่านิ้วต้น 57 ถ้าพี่ๆนิ้วขนาด 57 ก็จะใส่แล้วหลวมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบดูหลวมโคลกนะครับ เดี๋ยวพี่ๆลองดูตามที่ต้น ใส่ไว้ที่นิ้วนะครับ ตัวเพชรที่ประดับเม็ดละ 15 ตังขาวเล่นไฟข้างในก็สะอาดสวยนะครับสำหรับตัวเพชรตำหนิน้อยมากๆเลย เนี่ยฮะ ต้นนิ้วขนาด 57 ใส่เข้าไปสะบัดนิ้วก็ไม่หลุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ หลวมแบบว่ากลิ้งไปมา เป็นที่ทรงแหวน เพราะฉะนั้นแหวนวงนี้ก็คือถ้าพี่ขนาดแบบ 57 ขึ้นไปเนี่ยจนถึง 60 กว่า 64 เนี่ยใส่ได้สบายๆเลยสำหรับแหวนแบบนี้ งานสวยเรียบโก้ดูดี CF ได้เลยครับ ข้อมือลูกปัดทวาราวดีแก้วน้ำเงินตัวเรือนเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีแก้วน้ำเงินนะครับ น้ำหนักรวมของตัว สร้อยข้อมือเนี่ยจะอยู่ที่ 8.81 กรัม ความยาวสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 18 เซน สามารถนะฮะจะปรับลดลงได้แล้วก็ทำเป็นตุ้งติ้งเนี่ยโดยที่ความยาวจะเหลือ 16 เซน ราคาขายเพียง 13,500 บาท ราคาดีๆนะครับ พี่ๆรีบกด CF เข้ามาได้เลย ตัวลูกปัดทวาราวดีแก้วน้ำเงินเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะครับ ปกติที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือ เขาจะเป็นแบบหลายๆสีนะครับ ที่พี่ๆอาจจะคุ้นตากันบ่อยๆ ชิ้นนี้เป็นสีเดียวก็คือเป็นทวาราวดีแก้วน้ำเงิน ตัวเม็ดก็ขนาดกำลังเห็นชัดไม่เล็กจิ๋วนะครับ เทียบขนาดกับข้อมือก็ประมาณนี้เลย จะใส่เดี่ยวๆเป็นเส้นเดียวแบบนี้หรือว่าจะใส่คู่นะฮะกับ ข้อมือทวาข้อมือพลอย ข้อมือเพชรหรือกำไล วงอื่นๆก็ได้ ใส่แล้วดูน่ารัก งานมาในสภาพที่ดีมากๆ CF นะครับ ต่างหูดอกพิกุลฉัตรประดับเพชรลูกโลกงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.79 กรัมประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบรองซับหน้ากว้างนะครับของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ 1.7 คูณ 1.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 22,500 บาท สวยงามแล้วก็เป็นคู่ใหญ่นะครับ เป็นต่างหูดอกพิกุลอีกคู่หนึ่งที่มีความละเอียดในการ ขึ้นรูปตัวเรือนนะครับ แล้วก็การฝังเนี่ยเรียบร้อย ใช้เพชรลูกโลกเนี่ยแบบรองซับเล่นไฟวิบวับจริงๆเลย ใส่แล้วเต็มหูแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้นะฮะ ตัวชิ้นงานโดดเด่นด้วยประกายของเพชรแบบนี้ อันนี้ต้นถ่ายกับแสงธรรมชาตินะครับ ถ้าโดนแสงไฟเนี่ยก็จะระยิบระยับมากกว่านี้เลย ตัวขนาดของหน้าต่างหูเทียบขนาดกับติ่งหูก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เต็มหูอยู่นะครับสำหรับต่างหูคู่นี้ไม่เล็กเลย ให้ความเป็นไทยนะครับ ร่วมสมัยสามารถที่จะใส่นะครับกับชุดผ้าไหมชุดเสื้อลูกไม้นะครับ รับรองเลยว่าโดดเด่นมากๆ หรือจะ ประยุกต์ใช้กับชุดแบบทั่วไปนะครับ ชุดใส่ไปเที่ยวก็ดูดีแน่นอน CF ได้เลยครับ ข้อมือดอกพิกุลเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหัก น้ำหนักรวม 6.82 กรัมประดับเพชรนะฮะ รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 85 ตังค์ แบ่งเป็นเพชรยอดจะเป็นเพชรก้นตัด 3 เม็ดรวม 40 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะฮะ อีก 34 เม็ดรวม 45 ตังค์ หน้ากว้างของตัวสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 1 เซนติเมตร ความยาว 16 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 22,500 บาท ราคาดีๆนะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าด้วย ชิ้นนี้ถ้าพี่ๆรักแล้วก็สะสมงานเก่านะครับ รีบกดจองมาได้เลย เพชรก้นตัดเนี่ยจะเป็นเพชรเหลี่ยมเก่าได้รับความนิยมมากๆเลยสมัยร.5 ถึงร.6 นะครับ ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดี ก้านแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในของเพชรจะมีตำหนิบ้างนะครับ ของตัวเนื้อเพชรส่วนตัวเพชรกุหลาบที่ประดับก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน งานดีๆ วิ้งวับแบบนี้นะครับ จะใส่เองหรือซื้อ ให้เป็นของขวัญลูกหลานหรือคนที่พี่ๆรักก็ได้ รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอน นอกจากจะได้ ข้อมือเพชรงานเก่านะครับ ที่มีความสวยงาม มีความละเอียดละออของชิ้นงาน ยังได้ข้อมือเพชรในราคาที่ถูกมากๆเลย ชิ้นนี้ต้นบอกเลยนะครับว่าถูก ถ้าพี่ๆนะครับ ใช้ใส่ออกงานก็ดูดี จ่ายไม่ต้องแพง มาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เราไม่ต้องจ่ายแพงเราก็สวยแบบมีคลาสได้ CF เลยครับ จี้ล็อกเก็ตรอ5กรอบเพชรกรอบทองคำ 75% ประดับด้วยล็อกเก็ตรอ5นะครับน้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 8.99 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 1 กะรัตหน้ากว้างของจี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.2 คูณ 3.6 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 28,500 บาท เป็นล็อกเก็ตที่สวยงามเหลือเกินดูพระพักตร์ของ องค์เสด็จพ่อร5สิครับพระพักตร์ท่านเปี่ยมด้วยพระเมตตาแล้วก็ อยู่ในกรอบนะครับที่สวยงามลงตัวมากๆกรอบเนี่ยเขาจะเป็นงานเก่ามีการฉลุลายละเอียดเหลือเกินดูความละเอียดนะครับนอกจากที่ ความละเอียดของชิ้นงานแล้วเพชรที่ประดับก็ยังขาวเล่นไฟอีกด้วยขนาดกำลังดีใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นจี้หรือใช้เป็นเข็มกลัดก็ได้ CF ได้เลยครับ ส่งในช่วงปีใหม่นะครับขออนุญาตจัดส่งหลังปีใหม่ก็คือจะส่งได้นะครับในวันที่ 4 มกราคมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สั่งซื้อไว้ก่อนแล้วต้นกับนิกก็จะแพ็คของนะครับรอจัดส่งแล้วก็วันที่ 4 เนี่ยจะจัดส่งให้กับพี่ๆนะครับโดยพร้อมเพรียงกันสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็สั่งซื้อนะครับของจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ต้นกับนี้จะหาของสวยๆงานดีๆแบบนี้มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วพบกับการอัปเดตนะครับในวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย